กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ ผมเฉลาพวงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ การรายงานผลการปฏิบัติงาน ของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็คือกกต.ประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ผมดูการรายงาน และก็ข้อมูลถือว่าดีมากนะครับแล้วก็ให้รายละเอียดและมีผลงานทางวิจัย เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ถือว่า เป็นตัวอย่างที่ดี กราบเรียนท่านประธานครับผมมีประเด็นอภิปรายวันนี้ก็คือการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาและ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ประเด็นที่หนึ่ง การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกกต.ในกรณีที่ผมมาจากการเลือกตั้ง ข้อมูลในส่วนนี้ เราจะรู้หมดครับท่านประธาน เรารู้ข้อมูล รู้ตั้งกระทั่งชุมชน นะครับแต่ละจุด การที่ผมได้เลือกตั้งมาติดมาในห้าสิบคนนี้ ท่านประธานครับ รอบที่ผ่านมาใครบอกว่าได้มาอย่างง่ายดายไม่ใช่อ่ะ ไม่ธรรมดาเลยผมมาจากการเลือกตั้ง ด้านการศึกษาและสาธารณสุข การเลือกตั้ง ครั้งที่ผ่านมาผมหาเสียงท่านประธาน ผมออกแนะนำตัว ทางด้านการศึกษา และก็สาธารณสุขในส่วนนี้ เรา เราไปแนะนำตัวเนี่ยเชื่อไหมครับ ไปแนะนำตัวข้าราชการที่มีความรู้ภูมิ ที่เขามีสมรรถภาพ ทั้งการศึกษาและก็วุฒิภาวะ ทำอย่างไรให้เขาเข้าใจ ทำอย่างไรให้เขารู้ว่าเราเนี่ย อาสาเข้ามาทำงานเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ การที่จะได้มาแต่ละครั้ง ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ ผมกราบเรียนท่านประธานว่าบางท่านน่ะ ได้คะแนนเยอะ เหมือนท่าน ผู้อภิปรายได้เอ่ยมา แล้วนั้นว่า บางท่านได้มาสี่คะแนน นะครับแล้วก็ได้มาเป็นสวในครั้งนี้นะครับ แต่ การเลือกตั้งแต่ละครั้งเนี่ยบางทีบางครั้งก็ ปัญหามันก็เยอะนะครับท่านประธาน การเลือกตั้งสส ผมมีประเด็น ท่านประธานถึงกกต.การเลือกตั้งของสสควรที่จะ มีแนวทาง ทำอย่างไรให้กับพี่น้องประชาชนเข้าถึงชุมชน เข้าถึงหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ ถ้าตราบใดกกตเหมือนท่านผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายไปแล้วว่ากกตก็เหมือนตายางรอรับจากข้าราชการเจ้าหน้าที่ มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย ถ้าเราทำอย่างไร มีวิธีการอย่างไรผมดูงานวิจัยในเล่มนี้ถือว่าดีมากเลย ลงประเด็นในกรณีของสมาชิกวุฒิสภา นะครับ เรื่องที่สอง การเลือกได้มาของสว สว ระดับ อำเภอ ระดับจังหวัดระดับประเทศในส่วนนี้ผมจะมีข้อเสนอประเด็นในกรณีที่ว่า ควรที่จะเลือกไขว้ เลือกไขว้ยี่สิบกลุ่มสาขา จับฉลากเลือกไขว้ทั้งหมดเลย เห็นควรเลือกระดับตัดระดับอำเภอออกไป เอาระดับจังหวัดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเลือกไขว้ระดับจังหวัด มันก็จะคละกันหมดไม่รู้ว่าใครเป็นใครหรอกครับแต่ครั้งเลือกครั้งที่ผ่านมาน่ะ มันเลือกเป็นกลุ่มสาขาอาชีพมันรู้จักกันอยู่ นะครับเขารู้จักฝีไม้ลายมือกันอยู่ว่าใครเป็นใคร แต่ก็จะมีปัญหาในกลุ่มประเด็นที่ สายขายอาชีพ พวกนี้ก็ไม่ค่อยรู้นะครับบางทีบางท่านน่ะ ไม่รู้เรื่องสาขานี้เลยไปสมัครสาขาอาชีพทั้งท่านที่ไม่รู้เลย สาขาเช่นยกตัวอย่างปลูกต้นไม้เงี้ย ใครก็ไปสมัครได้ เศรษฐกิจชุมชนขนาดเล็ก ในส่วนประเด็นนี้ผมคิดว่า รอบนี้การเลือกสมาชิกวุฒิสภาผมเชื่อว่าน่าจะเลือกยี่สิบ กลุ่มสาขาอาชีพ แล้วก็จับฉลากไขว้หมด เขาไม่รู้หรอกว่าใครได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นดูแล้วประกาศตามที่รายงานมาถือว่าดี มารู้วันที่คือประกาศวันที่ ปิดรับสมัครแล้ว นะครับ สมมติยี่สิบกลุ่มสาขาเนี่ย ถ้าเข้ามาสมัคร ถ้าเขาไม่วางคนเขาจะต้องวางคนเป็นร้อย เพื่อที่มาเลือกเขา แต่กลุ่มสาขาอาชีพของผมเนี่ยไม่หรอกครับเขาบล็อกปึ้งปึ้งทีเดียว ระดับประเทศก็วางได้ เพราะ ฐานการเมืองนะครับ มันมีอยู่ ผมมาเลือกที่เมืองทองธานีผมมาจะเจอฐานการเมือง แต่เราถือว่าเรา ก็มี มีความสามารถที่จะแนะนำให้เขารู้ว่าเรามีความสามารถที่จะไปเป็นตัวแทนให้เขาได้ในส่วนนี้ มันก็มีสองประเด็นระหว่างฐานการเมืองกับฐานกลุ่มที่มาด้วยความสามารถด้วยตัวเอง ถือว่าในส่วนนี้ฝากท่านประธานถึง คณะกรรมการการเลือกตั้งดูแลเรื่องนี้ เรื่องที่สาม ควรที่ทำหลักสูตร ผมเสนอแนะนะ ทำหลักสูตร ให้กระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงอุดมศึกษา ทำอย่างไรหลักสูตรให้ชัด แล้วก็ไปให้กลุ่มสาขา วิชาเช่นวิชาสังคมศึกษาเนี่ย เขาจะนำเข้าไปในหลักสูตรในส่วนนี้ ครับ เมื่อ มีหลักสูตรแล้วเขาก็ต้องสอนระดับ ส่วนประถมไม่ต้องเอาเข้าแล้วครับเด็กไม่รู้เรื่องหรอกในฐานะผมเป็นครูมาเป็นผู้บริหารการศึกษามา ไม่ต้องเอาเข้าประชาธิปไตยอะไรเจ้าเจ้าก็ไม่รู้เรื่องถ้าไปเข้าตั้งแต่มหนึ่งถึงอุดมศึกษา พวกนี้จะรู้ แต่ท่านว่าไปเอาเครือข่ายนู้นเครือข่ายนี้ ให้วิชาทหารออกประชาสัมพันธ์ประชาธิปไตยไม่ได้ผลแล้วท่านประธาน ไม่ได้ผลนะตัวนี้ทำอย่างไรเจาะให้ลึกการข่าวท่านก็นำเสนอในส่วนที่สี่ถือว่าเรื่องดีนะครับตัวนี้ สุดท้าย ฝากท่านประธานถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง ทำอย่างไร ให้การเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้ามันทำไม่ได้ท่านประธาน ก็หาทางแก้ไขครับ ถ้าแก้ไขไม่ได้ ก็ยุบกกตไปซะ ให้กระทรวงมหาดไทยเขาทำไปเลยกระทรวงมหาดไทยแหละ ถือว่าดีมาก เพราะฉะนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้านแหละตัวดีในฐานะเราอยู่ชนบทเราจะรู้หมด นะครับตัวนี้ชุมชนผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ทำ แต่ลูกมือเขามีเยอะ ฐานเขามีเยอะ กำนันเขาก็มีฐานเยอะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้อยากให้ท่านประธานผ่านถึงกกตดูแลในเรื่องนี้อย่างชัดเจนและเจาะลึกการข่าวถือว่าตรงรายงานนะถือว่าดีมากเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากท่านประธาน ถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง อะไรก็แล้วแต่ ถ้ามัน ทำไม่ได้ผมเสนอนะครับ ให้มันซื้อเสียงระดับประเทศเลยให้มันหมดไปลายๆไปเลย ซื้อไปทั้งประเทศเลย ซื้อแล้ว เขาก็จะหมดไปลายๆไป มันจะเหลือคนที่ดีๆได้มาโดยบริสุทธิ์ยุติธรรมขอบคุณมากท่านประธานครับ